ขายไหน ครับ วันนี้เรามาดูผลงานนะครับเนาะ นี่เห็ดไข่เหลืองไข่ห่านนะครับ นี่นะครับ นี่ผลงานของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ เนี่ยว่าเยียะได้แต๊ก่อนครับเนาะ นี่ต้นยางนาปลูกมาปี๋ตี้ 3 แล้วครับเนาะ นี่ใผบ่มียางนา ตะเคียน พะยูงนะครับ นี่ตะเคียนนะครับ นี่ตะเคียน นี่ต้นไม้ตะเคียน รีบๆ หาต้นไม้มาปลูกกั๋นนะครับ นี่หลังจากผมเอาหัวเจื้อมาทดลองตี้พุทธมณฑลนะครับเนาะ 750 ปี๋ เข้าตี้ร้านก๋วยเตี๋ยวโกนงนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้ามา หรือว่าถ้ามาจากเจียงนี่ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเนาะ พุทธมณฑล 750 ปี๋นะครับ อันนี้ครับ หลังจากตี้เปิ้นบ่หื้อก๋านเผานะครับ นี่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแม่บ้าน โอ้ นี่นะครับแม่ แม่ไปได้ห้องเนี่ย อันจุดเนี่ยครับตี้แม่ฟ้อน นี่ครับเนาะ
วงตี้เขาใส่อะ
นี่ครับ นี่เนี่ยตี้ใส่เจื้อไว้นะครับ นี่ต้นตะเคียน นี่ต้น นี่ครับ นี่เห็ดไข่เหลืองนะครับ นี่ครับ เนี่ยมีแคปชั่นเหมาะๆ นะครับ เห็ด นี่ครับ เฮาจะทำหื้อมันแก่เนาะ จริงๆ เฮาตั้งใจ๋หื้อมันแก่ เพื่อจะเอาไปทำสปอร์เจื้อนะครับ นี่นะครับแม่ โอ้ พอแล้ว ก็เนี่ยเจื้อหรือยังแม่วะเนี่ย ตี้มาของครูเจี๊ยบพารวย พารวย <laughs> เนี่ยเจื้อเขานี่นะครับ อ๋อ ออกนี่เก๊ายางนานะครับ เฮาบ่จ๋ำเป๋นต้อง บ่ต้องปล่อยมัน หื้อมันนี่นะครับเนาะ บ่จ๋ำเป๋นต้องเผานะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ โอ้ นี่เหมาะขนาดด้วย นี่เห็ดไข่เหลืองนะครับ นี่ก่ำลังจะแมนออกก็มีนะครับเนาะ หลังจากฝนตกความชื้นมันนะครับ ได้นะครับ นี่นะครับ เรามาติดตามผลงานดู ผ่อลอ ผ่อลอ โอ้ ดาฟ้อนหม้อ นี่ยางนาไหนแม่ ผ่อลอ โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ หัวเจื้อนี่ได้ผลแต๊เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวผมว่าเฮ้ย นี่จะเป๋นคิวของเห็ดขนเนอะแม่เนอะ นี่เห็ดขนจะออกละ นี่นะครับ นี่จะเป๋นเห็ด นี่เห็ดไอ้ เห็ดไหน เห็ดละโงก ภาษากลางฮ้องเห็ดละโงกนะครับ เห็ดไข่เหลืองไข่ห่านบ้านเฮานี่ครับเนาะ
ไข่ห่านนั่นเนาะ
ครับ โอ้
ล้ำนี่นะ กรอบ
เหมาะขนาดนี้ เก๊ายางนาครับ น้อยเดียวนะครับ เชิญชวนเปื้อนนะครับเนาะ ของผมหมดแล้วนะครับ ต้นยางนา <laughs> ตี้เอาแจกเจื้อไว้นะครับเนาะ ครับเนี่ย โอ้ แคปชั่นนี่เหมาะขนาดนักนะครับเนาะ ก็คงจะฝากคลิปสวยๆ เหมาะๆ ไว้เพียงเต้าอี้ครับ นี่คือป่าต้นยางนานะครับเนาะ ครับ นี่ยางนาครับ ปลูกมา อันนี้ปลูกมาประมาณกี่ปี๋แล้วแม่
ปลูก อันนี้ปลูก 60 ก็หา
ปี๋ 60 นะครับเนาะ ปลูกยางนามานะครับเนาะ เป๋นแถวแถวเนี่ยครับ เนี่ย โอ้ พอเราขอแคปชั่นนี่นะ สุดยอดนะครับเนาะ ครับ ผมก็คงจะฝากคลิปสวยๆ ไว้เพียงเต้าอี้ครับ สวัสดีครับผม